ข้อที่ 16 นะครับ ระบบเครือข่ายโทรศัพท์แห่งหนึ่งได้ออกแบบให้มีเบอร์โทรพิเศษ 6 หลัก เป็นตัวเลขล้วนๆ ถ้ากำหนดให้เบอร์ทุกเบอร์ ดังกล่าวขึ้นต้นด้วยเลข 85 เท่านั้น และ ในเบอร์ 1 และใน 1 เบอร์ใดๆ ตัวเลขที่กดปุ่มแล้วจะต้อง ไม่กดปุ่มนั้นซ้ำ ถามว่า กดปุ่ม ถามว่าจะกดเบอร์โทร ดังกล่าวได้กี่เบอร์โทร ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 หลักใช่ไหม 6 หลัก เรากดไปแล้ว 8 กับ 5 เรากดซ้ำไม่ได้ เรากดไปแล้ว 8 กับ 5 เนาะ กดซ้ำไม่ได้ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเหลืออยู่อีก 8 ปุ่ม 8 วิธีที่สามารถกดไปได้นะฮะ เราตรงนี้ก็จะเป็น 7 วิธีที่กดได้ อีก 6 วิธีที่กดได้ แล้วก็อีก 5 วิธีที่กดได้นะฮะ ก็คือตรงนี้นะฮะ เพราะว่าตรงนี้จะคงที่เนาะ หรือก็คือจะเหลือแค่ตรงนี้แหละครับที่สามารถ คิดได้ ก็คือ 8 คูณ 7 คูณกับ 6 คูณกับ 5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 56 คูณ 30 ลงท้ายด้วย 0 ก็คือ 0 แล้วก็ 8 1 ลดตรงนี้เป็น 18 ที่ 15 16 ตอบข้อคอควายครับผม